มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดเหตุไฟไหม้ในอาคารชุมชนเทพประทานกำลังลุกไหม้ที่ชั้น 7 เจ้าหน้าที่รุดเข้าดับเพลิง 11:45 น.วันที่ 29 มีนาคม 2568 มีรายงานว่าศูนย์วิทยุพระราม 199 ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ภายในอาคารในชุมชนเทพประทาน ถนนพระราม 4 แขวงคลองเตย เขตคลองเตย ขณะนี้เพลิงกำลังลุกไหม้ที่ชั้น 7 เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยคลองเตยกำลังไปที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าจะรีบรายงานให้ทราบต่อไป ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ